ชอบนะ
อืมคลายคัน
ไอโดย ในขยะเออสัตว์ใหญ่ดังแบบเงียบๆ เต็มปาก นึกว่าได้ไอช่อนไปเผาซะแล้ว นี่แบ็คเดวิลครับ ซี ที บวกกับคัน หกสิบสี่นะครับ ไอที่ดิ้นดิ้นอยู่นี่ไม่ใช่ฮะเอาขึ้นไม่ได้ หาสวิงก่อน โอ้โหแฟมรอดตายเพราะกบยางนะ โอ้โห แม่งดังบับเลยอะนะ
ดูดเหมือนปลาช่อนเลย
กบ กบยางสัตว์ใหญ่ดังแบบเงียบเงียบนี่รู้จักกันไหม ไม่น่าจะมีคนรู้จักเพราะมันดังแบบเงียบๆนะฮะ เจ้าของแบรนด์ใจถึงมากนะครับแจกเงินไม่แจกแจกแต่เหล้าแต่เบียร์ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ต้องเอา กิปเปอร์โกเมซ่าซะหน่อยก่อน นี่หาปลาช่อนแล้วนะ ไอ้ดูใส่ออกมาจากขยะเลยอ่ะ โอ้โหเต็มกราฟ แทงบิด ขาด เออหลุดแล้วเอาโอเคมาเกาะนี่ต่อ โอ้เฮ้ย มันไม่น่าเชื่อว่ามันมีความแข็งแรงนะไอ้กบยางสัตว์ใหญ่เนี่ย อุ้ยมันก็ห้าโลเนี่ย แหมนึกว่าห้าโลใจเย็นใจเย็นลองลอง นี่นะ กบยางสัตว์ใหญ่ดังแบบเอ้า หลุดซะแล้วดูสินะโอ้โหจะถ่ายรูปหน่อย นี่นะเอ้าดีละปลดปลดออโต้ นี่ กบยางสัตว์ใหญ่ดังแบบเงียบเงียบ นี่ครับ ไปจากโกเมซัสนะไอชุดที่เมื่อกี้ผมตีนะครับก็เป็นลอก ซี ที เนาะ ซี ที ค่าย ค่ายอะไรนะ Black Devil ขันกับ Black Devil ครับตัวนี้เป็นเวทเท่าไหร่นะหกสิบสี่นะนี่ครับ แจ่มเลยนะตกความยาวหกฟุตเจ็ดนะครับ อือหือเอาโอเคถ่ายภาพนิ่งสักครู่ครับ ตื้นเลยนะแซม ตื้นไหม
ลองนี้
เนี่ยเราไกลๆมันหน่อย เดินเดินออกนอกไปก่อน อืม อัดปลากันหรือไง ดูดูดู เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งใต้น้ำแล้วเตรียมเลย ตัดหน้าหน่อยมีตายเลย โค้งตามมันไปอย่างเงี้ย โอ้โหดู ยาก นี่มันหน้าขึ้นถึงน้ำจุดหาง
ถ้าแม่ขึ้นจิบจัดเลยนะเนี่ย
มันวนแล้วเดี๋ยวเราก็วนโค้งๆกว้างๆ ถ้าแม่ขึ้นจิบนี่กลับไปเลย ตัดหน้าปั๊บลูกมันหดปั๊บเลยนะ โค้งอ้อมมันเอา
ใหญ่นะตัวนี้ มีอาการค้างนะ น่าจะใหญ่นะ
มันจะอ้อมละทางนี้ตื้น เหยียบสัตว์แม่งลง คุมนี้แล้วมั้ง เด็กใต้น้ำ แฟมบอกไม่มีปีมีคุยก็ต้องใส่เลย ใช่ไหมแฟม
เล่นไปใหญ่เกินต้องวิ่ง
ตามขัดคนได้นะ ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง ไม่ต้องไป วัดด้อง ไม่ต้องไป วัดเร็วไปนิดนึงที่ด้านบนเลย นี้มาทางนี้ เรียบร้อย ยี่สิบกว่าไม้บัดดองทำงาน ต้องขอบคุณไต่แฟ้ม แล้วก็ไต่ชาติชี้เป้าใช่ไหมแฟ้ม เขาบอกเข้าไปอีกบอกเราก็เข้ามาแล้วบอกยังไม่ถึง ถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ให้ก่อนครู่
อืม
อีกตัวไง
อืม
เดี๋ยวตัวที่ต้องนั้นก่อนแล้วมีสองตัว มีสองตัว ผมต้องดูตัวโตจังเลยนะ เอออยู่ห้องเขาแล้ว กล้องให้หน่อย
ขยับมาหยิบเองดิ
ไกลจังเลย ตอนที่เราปลดไอโดตัวที่กินกบยางสัตว์ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับคือข้อดีของการใช้ สายที่ในป่ารกอย่างนี้ผมใช้ พี อี สาม นะ แต่เฟซมันบอกอยากอยากขึ้นแต่วันไม่อยากอยู่ทั้งวัน นี่ครับสภาพหมายแบบนี้นะเราต้องปั๊มก็คือแขนขนาดโคเมซัสขนาดหนึ่งร้อยเนี่ยเราอัดเลย ไม่ต้องให้ลงนะการที่ใช้ก็เป็นการสลิงเกอร์นะ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นบัตด้องนะครับ นะครับแล้วก็ตัวเบ็ดเป็นห้าองศเลตงานดัดมือสายเป็นกันลาย พี อี สาม นะครับ โอเคขออนุญาตปลดปลาถ่ายภาพนิ่งสักหนึ่งครู่ครับ ลักษณะที่ผมวัดเร็วนะเนี่ยกินตูมวัดเลยเนี่ยจะส่วนใหญ่จะติดแผลเพดานบนนะ ทะลุจมูกนะครับนี่คือบัตรดองนะครับ หวังว่านะคงป่านนี้คงมีผลงานกันแล้วนะครับอย่าลืมถ่ายรูปภาพนิ่งไปใต้คอมเมนต์เพื่อซื้อโปรลดนะครับ โอเคครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วคนเนี้ย